สวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของ แพทช์ ศูนย์จุดสอง h ที่เพิ่งถูกอัปเดตเข้ามานะครับ ว่ามีเนื้อหาอะไรยังไงกันบ้างเนาะก็เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อย่างมาดูที่หัวข้อแรกก็คือลีกส่วนตัวนะครับมันคือ private league เนาะเท่าที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ย พวก private league เนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราตั้งลีกขึ้นมาเองนะครับ เราก็รีเซ็ตระบบ currency ไอ้ระบบเศรษฐกิจอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เหมือนเริ่มเล่นใหม่กับผู้เล่นอื่นอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าภาคหนึ่งอ่ะมันก็ทำได้ใช่ไหมแต่ภาคสองเนี่ยคือมันมันเพิ่งจะมาทำได้ในลีกนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่สามารถปรับแต่งอะไรได้ละเอียดเหมือนภาคหนึ่งเนาะแล้วเข้าจริงๆผมก็ไม่เคยเล่นนะ private league จะมีแค่บางช่วงที่มันมันเหมือนจะมีเอ่อลีกลีกพิเศษเข้ามาเหมือน Legacy of Phrecia อะไรประมาณ แต่ถ้าเป็นลีกที่ไม่มี challenge หรือว่ามีอะไรให้เก็บคือผมก็ยังไม่เคยเล่น ต่อมามาตรงเรื่องของอันนี้ปรับ quality of life นะครับ ปุ่มใช้งานรวดเร็วของสำหรับกล่องนิรภัยและ Essence ก็คือมันจะมีปุ่มให้เรากดแล้วก็จะพูดไงเดียก็สามารถใช้พวก Scroll Wisdom ว่าพวก Exalt พวกอะไรอย่างเงี้ยครับได้เร็วขึ้น เราไปดูในเกมทีหนึ่งเนาะก็อย่างสมมุติว่ากล่องที่มันยังไม่ได้ส่องนะครับ มันจะมีปุ่มให้เรากด Scroll Wisdom โดยที่เราไม่ต้องเปิดคลังเราขึ้นมาแล้วก็มันจะช่วยประหยัดเวลาเราขึ้นเยอะเลยนะครับหากเป็นกล่องธรรมดาจะแสดงเป็น Orb of Transmute หนึ่งอย่างนะครับ หรือว่าจะเป็น Augment ใช่ไหมเป็น Alchemy เนาะอันนี้ครับ Essence ได้รับการเดียวกันแทนโอเค Essence มันก็จะให้เรากดวาลกดวาลเพื่อที่สุ่มบางทีที่เอ่อ Essence จะเพิ่มมากขึ้น ว่าจะกลายเป็น Greater อะไรมัน เราก็ไม่ต้องคอยกดวาลออกมาแล้ว ไปมาเรื่องของปรับปรุง Breach Breach มีปัญหาอย่างยิ่งในการเรียก monster ในพื้นที่แคบ อ่าใช่ บางทีอย่าง map Forge map อะไรพวกนี้ครับ ที่มันเป็นพื้นที่ทางแคบๆ แล้วมันไม่ค่อยมีมอนเรียกออกมา พื้นที่เหล่านี้มีที่วางในการเรียก monster ได้จำกัด การเผชิญหน้า Breach ออกมาแย่กว่าที่เราต้องการ ปรับเปลี่ยนวิธีเดินแนวแนวนอนได้มากกว่าเดิม ต้องไปดูนะในเกมมันจะจริงอย่างที่เขาว่าเปล่า นอกจากนี้เรายังมีการเปลี่ยนระยะเวลาขั้นต่ำของ Beast ด้วยในกรณีที่ไม่มีการการสังหาร monster จากเดิม และยังและเรายังทำการสังหาร Beast อ๋อ ก็คือการสังหาร Beast จะเพิ่มระยะเวลาในการที่ประตูมิติมันจะเปิดปิดอย่างนี้ อืม แต่ว่ามันจะเพิ่มขึ้นมากหรือน้อยนั่นก็อยู่ที่ว่าระดับของมอนที่เราฆ่าไปใช่ไหม ก่อนหน้านี้เราพูดถึงการลดจำนวนปิด อ่าฮะ อืม โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ เอ่อ เพิ่ม เพิ่มจำนวนสเก็ตบิต แต่แทนที่จะทำแบบนั้น อ๋อ คือเขาไม่ได้ทำแบบนั้น นี่ไงเขาปรับปรุงด้วยการดูดรวมเอาสเก็ต Beast ก็คือ Beast Splinter ทั้งหมด ที่ drop จากการเผชิญหน้า Beast ให้ drop ในตำแหน่งปัจจุบันของคุณเมื่อจบเมื่อ Breach จบลง อ๋อ ผมก็นึกว่าไป อ๋อ ก็คือสมมติว่าประตู Breach ปิดตรงไหน ตำแหน่งของเราอยู่สุดท้าย มันจะดูดเข้ามาหาเรา แล้วก็ Beast Splinter ก็จะอยู่ตรงนั้น เออ ดีอ่ะ ดีมากๆเลยอ่ะ มัน มัน มันช่วยให้เราเก็บได้มากขึ้นครับ แล้วก็ปรับปรุง อ่า Asmeri Whiff อ่า อันนี้ผมเจอบ่อยมากเลย เวลาที่สมมติว่าเราเจอ Wisp สองทางแล้ว แล้วมันก็แยกไปอีกทางนึง แยก แยกไปอีกทางนึง มันก็ทำให้เราเสียไปฟรีๆเนาะ Wisp นั้นจะเลือก monster rare ตัวเดียวกับ Wisp ที่คุณกำลังไล่ล่า โอ้ นี่ดี แต่ว่า rate drop จะเป็นยังไงไม่รู้นะครับ ผมลองแล้วไอ้ Wisp เนี่ยมันไม่ช่วยให้เรา drop ดีขึ้นเท่าไหร่ครับ รู้สึกไม่ค่อย ยังไม่ใช่คอนเทนต์ที่ดีเท่าไหร่ ผมว่าปรับมาก็ ก็ดีแหละ ก็ ก็ดีขึ้นนะ แต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้นที่ ที่ ที่ต้องไปฟาร์มมันนะเนาะ และจะพบง่ายขึ้นในไอ โดยเฉพาะกรณีที่มีการลงทุนอาร์ตรู้สึกว่าไม่ ไม่ดีแม้แต่การปรับวิญญาณกระต่ายพวกสีส้มใช่ปะพบได้ยาก พบได้ยากเกินไปเป็นอย่างยิ่ง ใช่ อันนี้จริงครับ ก็คือมันจะมีวิส มันจะมีสีฟ้า สีม่วง สีเหลือง แล้วก็สีส้ม สีส้มเนี่ย ต้องบอกเลยว่าถ้ามันโดน ถ้า ถ้าคุณเจอนะ โคตรดี ดีมากๆ ดีแบบดีเหี้ยเลย ก็คือผมเคยเจอครั้งหนึ่งมันยากมากคุณ มันยากแบบ ผมเคยเจอสีส้มเข้าไปสิงใช่ปะ สีฟ้าคือทุกสีอ่ะเข้าไปสิงแค่ครั้งเดียวตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่เปิดลีกเลยครับ แล้วไอเทมมัน drop แบบ drop กระจายมากแบบโอ้เอ็กซอลด้วยแบบอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย แต่ประเด็นก็คือมันยากแล้วมันก็หายากมากๆด้วยการที่เจอสีส้มอ่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาลองอ่านต่อเนาะว่ายังไง นี่ F เราทำให้วิญญาณทั้งสองชนิดนี้ พบ ง่ายขึ้นเป็น สามเท่าแล้ว พวกมันอาจสร้างสถานการณ์วุ่นวาย อ๋อ อันนี้ไม่ติดนะ เรื่องของที่ว่ามันจะ ทำอะไรให้แบบว่าเขาเรียกอะไร วิสตัวนี้มันสิงแล้วมันโหดใช่ไหม แต่ถ้ามันโหดแล้วมัน drop ดี ผมโอเค ถ้าเราต้องการเปิดโอกาสให้ ได้พบกับพวกมันและรางวัลของมันได้มากกว่าเดิม โอเคครับ นี้เดี๋ยวผมจะไปลอง Atmosphere Rift ใหม่นะ ทีนี้ก็ Exile ไม่ใช่ไม่ใช่ Exile Rogue Exile มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ แล้วอยู่ดีก็พบหลอดเลือดขนาดใหญ่ขึ้นมา อ่า อันนี้ ประมาณว่าเราเดินเดินอยู่ใช่ไหม เราก็เห็น อ่า Rogue อ่า แถบเลือดของ Rogue Exile ขึ้นอยู่กลางจอ แล้วเราก็แบบว่า เฮ้ย มันอยู่ตรงไหนวะ <laughs> บางทีมันก็ตัวมันดำๆอ่ะ แล้วมันกลืนไปกับพื้นไปกับอะไร แล้วมันก็ไม่ชัดเท่าไหร่อะครับ อ่า อันนี้ก็คือการปรับปรุง identify ก็คือให้มัน อ่า ให้มัน ให้มันแบบ มันเห็นได้ ดีขึ้นเนาะ แล้วก็อะไรอะ อะไรอะ ปรับลดระยะการเรียกความสนใจของเรื่องสาย ทำให้คุณ ทำให้ได้มองเห็นพวกมันก่อนที่หลอดเลือด อ๋อ โอเค ก็คือถ้าปกติเนี่ย Rogue Exile เราเห็นหลอดเลือดมันก่อน แล้วเราค่อยเห็นตัวมัน แล้วก็เดินหามัน ทีนี้ เปลี่ยนใหม่เนี่ย ก็คือหลอดเลือดมันขึ้น แสดงว่ามันอยู่แถวๆนั้นแหละ <laughs> โอเค แต่ถ้าคุณปะทะพวกมันข้ามจอด้วยการยิงไปไทย พวกมันจะให้ความสนใจกับคุณโดยทันที ปัญหาที่สองคือ แม้คุณจะพบมันอยู่บนหน้าจอ อยู่บนจอ คุณก็แทบจะมองไม่เห็นพวกมันที่ใช่ใช่ อันนี้จริง ผมยังไม่ได้อ่านไปถึงตรงนี้ผมก็คิดเลย มัน มันจริง คือ Rogue Exile มัน มันมองไม่เห็นตัวมันอ่ะ แล้วก็มันดำๆอ่ะ มองอะไรก็ไม่ค่อยเห็นอ่ะ คือถ้ามันไม่ใช้ skill เวอร์วังแล้ว ผมไม่เห็นจริงๆนะ เพื่อแก้ปัญหานี้เราได้เพิ่มไอคอน แผนที่ย่อให้กับมันอ๋อโอเคครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะเห็นสัญลักษณ์มันเหมือนมอนแลมอน unique เนาะ พวกมันเริ่มต่อสู้แล้วทำ แสงสว่าง เติมท้ายพวกมันโดดเด่นเนาะเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ปรุงแล้วจะเป็นยังไงเนาะ ปรับปรุง การ drop ไอเทมเพิ่มเติม patch เราออก patch ใหญ่มาเพื่ออัปเดต แต่ยังมีกรณีพิเศษที่เราต้องปรับปรุงให้ดีขึ้นใน แพทช์ ศูนย์จุด สอง h ก็คือ เอ่อ Jeweler โอบ ไลทิติไลทิติก็คือเจาะห้าเนาะ เจาะห้าและหิน skill หยาบอ๋อก็คือ Spirit พวก Spirit พวกหินเลเวล พบได้ง่ายกว่าเดิมเป็นอย่างยิ่ง ไอเทมเหล่านี้ยังพบ ไอเทมเหล่านี้ยังพบได้ยากกว่าไอเทมอื่นนะโอเคก็คือไม่ได้ drop ง่ายจนเกินไป แต่ ปกติตัวละครต่างๆมักจะไปถึง ช่วงท้ายเกมมานานก่อน พบสักชิ้นหนึ่งอ๋อ ก็คือ ช่วงต้นลีก มันจะหายากอยู่แล้วล่ะแต่ว่าพอช่วงท้ายลีกพอตอนไปถึง end game เนี่ยก็จะ drop ง่ายขึ้นครับ งั้นราคาเจาะห้าก็น่าจะตกลงแล้วแหละ <laughs> การเพิ่มป้ายชื่อให้ไอเทมสำคัญ ผู้เล่นที่ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์เฉพาะตัวคือยังไงครับหมายถึงว่าฟิลเตอร์ที่เราไป เอามาจาก filter base อย่างนี้เหรอครับ น่าจะใช่เนาะ อาจสังเกตไอเทมสำคัญบางชิ้นไม่ชัดเจนพอเราได้เพิ่มเส้นขอบให้กับป้ายชื่ออ๋อโอเคเพิ่มเส้นขอบให้กับป้ายชื่อ อ่าแผ่นหินปุ่มชนก่อนการอันนี้น่าจะ precursor tablet พวกนี้เนาะ สมุดภูมิเดินทางกองสำรวจอันนี้ก็สมุดของเอ่อ logbook expedition หีบทองสำรวจเลย นี่คืออะไร คีย์ใช่ไหม เพื่อให้ไอเทมเหล่านี้มีความโดดเด่นท่ามกลางไอเทมอื่นๆกองอยู่รอบๆอ๋อก็คือ ปรับให้มันเด่นชัดขึ้นเนาะ พวกแบบเอ่อ precursor tablet พวก logbook พวกอะไรอย่างงี้ครับพวก chest พวก chest ของ expedition อะไรพวกนี้ให้มันเด่นขึ้นเพราะมันก็ก็จริงๆแหละมันก็ไม่เด่นบางที มัน อย่างตัว expedition ที่เป็นกล่องขาวธรรมดาน่ะ คือมันมันเหมือนไอเทม normal เลยบางทีถ้าไม่อ่านจริงๆก็ไม่รู้อ่ะ การปรับปรุงแท่นบูชาแท่นบูชาอันนี้อ่า ไม่ใช่ ritual นะถ้าภาษาไทยมันมันคือไอ้อันเนี้ย เสาชายครับเสาชายอ่า ไปมาดูว่ามีอะไรบ้างกัน ก่อนอื่นเราทำการปิดแท่นบูชา ความละโมบแท่นบูชามนทินอันนี้แท่นบูชามนทินก็คือเวลาเราตีมอนตายของที่ดอกมามันจะติดมนทิน แท่นบูชาละโมบอ๋อผมจำไม่ละผมไม่รู้ชื่ออะไรเออมันเป็นแท่นบูชาที่จะทำให้เรา ไม่ drop item อะไรเลยนอกจากโก เวลาผมเจอผมออกจากผม ก็จะกลับไปที่ hideout แล้วก็กลับมาใหม่เพราะว่า เราต้องการให้ item drop ไง เราไม่ต้องการโกเพราะว่าถ้าคุณต้องการโกจริงๆอ่ะคุณก็ไปลง map นั้นดิ Castaway อ่ามันก็ได้โกเยอะแล้วครับ ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องมาเก็บเสาพวกนี้หรอกได้น้อยเสียเวลา คือเขาทำอะไรกับมัน คุณมักต้องการคลิกขวาเพื่อลบ หรือการใส่มลทินให้กับ ซึ่งไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ใช่ครับ บางทีมัน drop item ดีๆมาแล้วมันติด corrupt อ่ะ ได้ของ ก็คือเอาเสาสองอันนี้นะครับไปเป็นเสา corrupt แล้วก็ เสาโกออกไปเลย นอกจากนี้เรายังทำให้แท่นบูชา ที่พบได้ยากเช่นแท่น แท่นบูชาเจ้า คืออะไรอ่ะ ดี วาย เหรอ ดี วาย ใช่ไหม พวกชาย ดี วาย ชาย และ ของท่าน ทุกอย่าง จากเดิม มีระยะเวลาเก้าอ๋อไม่ใช่ จากเดิมสี่สิบห้าวิ สี่สิบห้าวิเป็นเก้าสิบวิ และบางแท่นจะมีระยะเวลา อ๋อ ก็คือ บัฟของชายเนี่ยจะอยู่นานขึ้น อย่างถ้าอันไหนบางอันก็บวกเก้าสิบวิก็คือหนึ่งนาทีครึ่ง บางอันก็หนึ่งนาทีครับ ก็ถือว่าดีนะบางทีคนที่ไม่มี Headhunter แล้ว เอ่อก็จำเป็นต้องอัพ Atlas ไปทางชายอ่ะเพื่อให้มัน มันฆ่า monster ได้ดีขึ้นนะครับแล้วมันก็ทำให้อ่าเขาได้ buff ที่นานขึ้นเนาะก็ดีดีครับดี ถือว่าดีครับ ทีนี้เรามาดูแท็บใหม่แท็บใหม่ เราเพิ่มแท็บพิธีกรรมเข้ามาใหม่ที่สามารถเก็บลางบอกเหตุได้ลางบอกเหตุก็คือ Omen แล้วก็พวก King of the Mist นอกจากนี้เรายังเพิ่ม แท็บไอเทมใส่รูเข้ามาอันนี้ก็คือพวก Socketable นะครับ ไม่ว่าจะเป็น rune เป็น Soul Core เป็นพวกวิญญาณพวกของ Asmeri อะไรพวกนี้ ที่สามารถเก็บเอาครับ แท็บนี้จะมา ปุ่ม ที่ทำให้คุณสามารถอัปเกรดระดับ เป็นอีกระดับได้แทนที่ต้องใช้ตัวหลอมอ่า Forge เป็น โต๊ะไอ้ที่ต้องเอาสามอันมาโอเค อ่าแท็บใหม่ต้องซื้อ สองแท็บ แท็บนี้จะวางจำหน่ายในร้านค้าแฟชั่นนี้ ต่อแผ่นนี้ แผ่นนี้ เรายังมีการ เรายังมีอะไร การปรับเปลี่ยนอื่นๆที่ ตรงนี้ ปรับปรุงการมองเห็น skill เดินทำ ตุลาการทัตุลีอันนี้คือบอส Pinnacle ตรงกลาง ปรับให้มัน skill ได้ชัดขึ้น เราได้ทำการ เพิ่มอะไรเนี่ยการอัพ strength dex int แบบรวดเร็วที่คุณสามารถตั้งปุ่มนอน เพิ่มไอเทม ชุดใหม่ที่พบได้จากอ๋อก็คือ กุญแจคลังโบราณ เอ่อพวกคีย์ต่างๆ เรา จะทำให้สามารถนำ ไปใส่แท็บโค้ด ของคลังใส่แท็บโค้ดยา ใส่ในแท็บโค้ดยา ที่ การกำหนด ก็คือชามกับขวดยาใส่แท็บด้วยกัน ผมเพิ่ม ปุ่ม เดินทางลัดกับเมืองไว้ ของหน้าจอ เพิ่ม control คลิกขวาย้ายไอเทม ย้ายไอเทมชนิดเดียวกันทั้งหมด เราเพิ่มคุณสมบัติฟิลเตอร์ที่สามารถกรองไอเทม กรองไอเทมที่ไม่ได้ตรวจสอบตามระดับ ไอเทมของมันอ๋อ เอ่ออันนี้ เวลาบางทีเรา drop ไอเทมมาเนาะมันจะบอกว่า เอ่อของอันนั้นอยู่ใน tier อะไรมันจะมีตั้งแต่ tier สอง สาม สี่ ห้าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือกรองได้แล้ว เราแก้ปัญหา Client หรือ interface ล่มรวม สิบห้า กรณี ผมก็ล่มบ่อย หลุดเกมก็บ่อย เดี๋ยวต้องมาดูจริงๆว่าข้าง ในเกมเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่า quality of life เนี่ยเราดีขึ้นหรือเปล่า ครับ